หนังสือเล่มเก่าอ่านจักเทื่อก็จบ คือเก่า แต่อย่างน้อยก็ทำให้เรา ได้รู้ว่า ถึงสิอ่านจักรอบผ่านไป แม้นสิจำได้จนขึ้นใจก็ช่าง คนที่ย่างไปแล้วบ่อาจคืนมา มีแต่คนโง่เท่านั้น ที่สิอ่านซ้ำๆซักๆแล้วตั๋วใจเจ้าของว่าตอนจบมันสิเปลี่ยน หน้าสุดท้ายสะกดว่าโง่ ปาติโท มาปวดใจอีหลี อุตส่าห์จงรักภักดีหัวใจ ซื่อสัตย์แต่คนเก่าก็เป็นคือเก่าให้โอกาสเจ้า มาตั้งนานย้อนว่าฮัก และยอมมันหนังสือเล่มเก่า มีแต่คนโง่เท่านั้น ที่สิอ่านซ้ำๆซักๆแล้วตั๋วใจเจ้าของว่าตอนจบมันสิเปลี่ยน หน้าสุดท้ายสะกดว่าโง่ ปาติโท มาปวดใจอีหลี อุตส่าห์จงรักภักดีหัวใจ ซื่อสัตย์แต่คนเก่าก็เป็นคือ เก่าให้โอกาสเจ้า มาตั้งนานย้อนว่าฮัก และยอมมานหนังสือเล่มเก่า แต่คนเก่ามันก็เป็นคือเก่าให้โอกาสเจ้า มาตั้งนานย้อนว่าฮัก และยอมอ่านหนังสือเล่มเก่า สันดานก็เป็นสันดาน คือเก่า
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ
โอ้โห
ื
น้องแบงค์นะคะ
ม ครับผม
ไม่ได้เจอกันนาน คิดถึง
คิดถึงเหมือนกันกอดหน่อย
แอบจับแอบจับขึ้น
อืม
นะคะต้องบอกกับคุณผู้ชมก่อนว่าเมื่อก่อนจัดรายการวิทยุอยู่ที่เดียวกันนะคะก็เลยจะสนิทกันแอบกอดกันนิดนึงแอบกอดผู้ชาย
ครับ ใช่ครับ
<laughs> อ่ะนะคะเมื่อสักครู่นั่นคือหนังสือเล่มเก่า
<laughs> เออ ใช่ครับหนังสือเล่มเก่า
นะคะ อันนี้เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดหรือว่าตั้งแต่สมัยทำเจมแบงค์
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลยครับเพิ่งปล่อยมาเดือนที่แล้วเอง
อืม อ่านะคะอันนี้คือเราเราลงทุนทำเองเลยไหมหรือยังไง
ใช่ อันนี้ลงทุนทำเองเลยครับ
โหทุกกระปุกทำเองเลย
ทุบกระปุกทำเองเลยนะฮะทำเองทุกขั้นตอนเลยตั้งแต่หาเพลงหาคนทำดนตรีทำเอ็ม
โอ้โห โอ้โห
วี ทำเองหมดเลย
สุดยอดเลยอ่ะโอ้โหทำเองขนาดนี้นะคะเราอยากจะสื่อสารอะไรในเพลงนี้ยังไงหรือว่ามันเป็นแบบเรื่องราวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับ <laughs> คือจริงๆเราเป็นคนอินกับเพลงเศร้าพี่เจนครับ
อืม
และทีเนี้ยมันมีโอกาสได้ได้ไปฟังเพลงหนึ่งที่น้องเขาไกด์ไว้ซึ่งตอนนั้นผมบวชอยู่นะ
อืม อ่า
ผมบวชอยู่บวชได้ประมาณสามเดือนมั้งตอนนั้นมันบวชในพรรษาไง
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเออมีโอกาสได้ฟังแบบผ่านๆอะไรเงี้ย
อือหือ
ก็เอ้ยสะกิดใจจังเลย <laughs> ก็ขอซื้อน้องเขาตั้งแต่ตอนบวชอยู่
โอ้โห
<laughs> ทีนี้ก็มันเศร้าจังเลยอ่ะเพลงนี้อ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสื่อสารอารมณ์ความรู้สึกของเราได้เป็นอย่างดีเพราะเราเองอ่ะเป็นคนชอบเพลงเศร้าอย่างเงี้ยครับคือเพลงนี้มันอาจจะสื่อสารไปถึงคนคนหนึ่งที่
ค่ะ อ่า
เอาความรู้สึกของตัวเองเนี่ยมาเปรียบเทียบกับการอ่านหนังสือหนึ่งเล่ม
อืม
ซึ่งทางทั้งที่เราเองก็รู้ว่ามันจะต้องจบยังไงเราก็ยังอ่านอยู่งั้นมันเหมือนกับความรักอะครับที่ต่อให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจะผิดหวังสักแค่ไหนเราจะเสียใจแค่ไหนกับคนคนนี้แต่เราก็ยัง
อืม อืม
ยังต้องยังต้องรักเขาอะไรอย่างเงี้ยพี่เจนอืม
อ่านะมันกับหนังสือเล่มเก่า
เหมือนหนังสือเล่มเก่าก็อ่านอยู่อย่างนั้นไปอื้
นะ โอ ยเป็นตนาเลียโตน้องๆข่อยเนาะ
ม เออ
<laughs> ผู้ใดแต่งจ้าเพลงนี้
<laughs> เพลงนี้เป็นน้องก๊อฟสุทธิพงศ์ครับ
อืมนะ
เป็นคนแต่งแล้วก็การเรียบเรียงทำนองเออการเรียง
ค่ะ
ดนตรีเนี่ยก็เป็นพี่เอ็มนาโนน
อ่า
ครับ
ค่ะนะ
เป็นคนเรียบเรียงให้
ใช่นะคะแต่ควบคุมทั้งหมดโดยแบงค์เอง
ใช่ครับ
<laughs> นะคะอ่ะงั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อดีไหมคะสำหรับเรื่องราวของเพลงนะคะ แล้วก็เป้าหมายเนาะในวงการของเรานะคะ
ครับ ครับ
ว่าเรานะคะจะทำอะไรกันต่อบ้างนะคะเพราะว่าทราบมานะคะ
ครับ
อย่างที่บอกไปแล้วต้นรายการว่าเป็นดีเจด้วยนะคะ
ครับผม
เป็นพิธีกรด้วย
ครับ
นะคะอ่ะเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อแบบเจาะลึกเลยนะคะ ในรายการลูกทุ่งไทยแลนด์สักครู่ค่ะ
มีแต่คนโง่เท่านั้น ที่สิอ่านซ้ำๆซักๆ